ตำแหน่งงานว่างต่างๆ มีระยะเวลาในการรับสมัครเพียงสั้นๆ เช่น อาจจะภายใน ห้า วัน เจ็ด วัน หรือว่า สิบ วัน ฉะนั้นหากท่านสนใจตำแหน่งงานว่าง ท่านอย่าลืมกดติดตามและที่สำคัญต้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่แจ้งข้อมูลตำแหน่งงานว่างค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นตำแหน่งงานว่างจากกรมวิทยาศาสตร์บริการค่ะ ได้ทำการเปิดรับสมัครสอบแข่งขันเพื่อบรรจุบุคคลเข้ารับราชการ วุฒิปริญญาตรีทุกสาขาวิชาค่ะ ตำแหน่งที่เปิดรับสมัครนะคะ คือตำแหน่งนักจัดการงานทั่วไปปฏิบัติการ เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท ประเภทวิชาการระดับปฏิบัติการ จำนวนที่เปิดรับ แปด อัตราค่ะ ระดับการศึกษาวุฒิปริญญาตรีค่ะ สำหรับท่านใดที่มีความประสงค์จะสมัครสอบนะคะ ท่านต้องเป็นผู้ที่สอบผ่านการวัดความรู้ความสามารถทั่วไประดับปริญญาตรี หรือระดับที่สูงกว่าของสำนักงานกพ.ภายในวันกำหนดรับสมัครวันสุดท้าย ในกรณีของผู้ที่สมัครสอบในหนังสือรับรอง การสอบผ่านการวัดความรู้ความสามารถทั่วไปของสำนักงานกพ.ในระดับที่สูงกว่าระดับที่สมัครสอบ ให้ท่านยื่นหลักฐานการศึกษาที่ระบุวันที่สำเร็จการศึกษาด้วยค่ะ รายละเอียดของวุฒินะคะ หนึ่ง ผู้สมัครสอบจะต้องได้รับปริญญาตรีหรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกันในทุกสาขาวิชา สอง ผู้สมัครสอบจะต้องเป็นผู้ที่สอบผ่านการวัดความรู้ความสามารถทั่วไป ระดับปริญญาตรี หรือระดับที่สูงกว่าของสำนักงานกพ.ภายในวันกำหนดรับสมัครวันสุดท้ายค่ะ ลักษณะงานที่ปฏิบัติ ปฏิบัติงานในฐานะผู้ปฏิบัติงานระดับต้น ที่ต้องใช้ความรู้ ความสามารถ ทางวิชาการในการทำงาน ปฏิบัติงานทางด้านการบริหาร การจัดการภายในสำนักงาน หรือการบริหารราชการทั่วไป ภายใต้การกำกับแนะนำตรวจสอบและปฏิบัติงานอื่น ตามที่ได้รับมอบหมายค่ะ ผู้ที่ประสงค์จะสมัครสอบนะคะ ก็สามารถสมัครได้ทางอินเทอร์เน็ตตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่เว้นวันหยุดราชการที่เว็บไซต์ในคลิปนี้ได้เลยนะคะ สามารถเริ่มสมัครได้ตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึงวันที่ แปด มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ไม่เว้นวันหยุดราชการค่ะ และนั่นก็คือรายละเอียดของตำแหน่งงานว่างในคลิปนี้นะคะ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ